ช่วงเวลาแบบนี้นะคะโควิด สิบเก้า ตัวร้ายกำลังระบาดอยู่ทั่วทุกมุมโลกนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องอยู่บ้านเพื่อช่วยชาติกันค่ะ แต่ไม่ได้หมายความว่าเราจะไปเที่ยวที่ไหนไม่ได้ไง เพราะว่าเราสามารถเที่ยวออนไลน์ได้ทั่วโลกนะคะ เออ วันนี้นะคะมายรวบรวมช่องทางการท่องเที่ยวแบบออนไลน์มาฝากทุกคนค่ะ ที่สำคัญฟรีด้วยนะ ถ้าจะไปเที่ยวแบบไม่ต้องกังวลเรื่องเงิน ไม่ต้องกังวลเรื่องไวรัส มายก็แนะนำนี่เลยค่ะ Google Art and Culture นะคะ อันนี้เป็นทั้งเว็บไซต์ แล้วก็เป็นทั้งแอปพลิเคชันของ Google ค่ะ ที่ได้รวบรวมพิพิธภัณฑ์และงานนิทรรศการกว่า ห้าร้อย แห่งทั่วโลก ถ้าใครได้ใช้แอปพลิเคชันผ่านโทรศัพท์สมาร์ทโฟนเนี่ยค่ะ เรานะคะจะสามารถเดินไปเที่ยวได้แบบ VirsualTour ก็คือการเที่ยวแบบสมจริงนะคะ เหมือนเห็นด้วยตาตัวเองเลยนะ แล้วก็สามารถอ่านคำอธิบายของงานนิทรรศการหรือว่าศิลปะชิ้นนั้นๆได้แบบสมจริงมากอะและมายก็ได้คัดสามพิพิธภัณฑ์ที่เป็นจุดมุ่งหมายปลายทางของนักเดินทางทั่วโลกนะคะ ที่แรกก็คือ Uffizi Gallery ค่ะ ที่นี่เนี่ยเป็นแกลเลอรี่ที่อยู่ในเมืองฟลอเรนซ์ประเทศอิตาลีนะคะ ต้องบอกว่าถ้าจะไปเที่ยวที่นี่เนี่ยคือต้องใช้เวลาต่อแถวเป็นชั่วโมงอะกว่าจะได้เข้าไปข้างในนะคะ ภาพที่ทุกคนเห็นอยู่นะคะ ก็คือภาพที่เราเข้าไปเที่ยวกันแบบออนไลน์จ้าผ่านทาง Google Culture and Art เราจะได้เห็นนะคะ ภาพบรรยากาศข้างในแบบนี้ แล้วมันจะมีอยู่ห้องนึงค่ะที่นักท่องเที่ยวใครไปก็จะต้องเข้าไปชมนะคะ นั่นก็คือห้องแสดงผลงานของ ซานโดร บอตติเชลลีค่ะ ที่นี่เนี่ยก็มีการจัดแสดงผลงานดังๆของเขาแทบจะทุกภาพเลยค่ะ ต่อกันที่ British Museum ค่ะ หรือว่าพิพิธภัณฑ์แห่งชาติของประเทศอังกฤษนะคะ ที่นี่นะคะเด่นมากในเรื่องของการรวบรวมเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ แล้วก็อารยธรรมทั่วโลก รวบรวมไว้ในนี้นะคะ แล้วเมื่อเราเข้าไปแล้วนะคะ ผ่าน VirsualTour เนี่ยค่ะ ก็จะได้ชมวัตถุโบราณ ตั้งแต่อารยธรรมอียิปต์โบราณเลยนะ มากกว่า เจ็ด ล้านชิ้นทั่วทุกทวีปทั่วโลกเลยค่ะ และอีกหนึ่งที่ที่หยิบมาฝากกันนะคะ ก็คือหอศิลป์แห่งชาติของเกาหลีค่ะ ตั้งอยู่ที่กรุงโซล นั่นก็คือ National Museum of Modern and Contemporary Art ค่ะ คนที่เป็นสายพิพิธภัณฑ์สายอาร์ตสายศิลป์เนี่ยห้ามพลาดที่นี่เลยนะ แล้วเราอ่ะสามารถใช้เวลาทั้งวันอยู่ที่นี่ได้จริงๆ แล้วก็มีการจัดแสดงผลงานเนี่ยเยอะแยะเต็มไปหมดเลย เขาจะเด่นในเรื่องของศิลปะร่วมสมัยค่ะ ก็มาชมได้ที่นี่นะคะ ไม้ก็อยากจะไปที่นี่นะคะ เพราะว่าเราจะได้เรียนรู้แลกเปลี่ยนเรื่องราวเกี่ยวกับศิลปะ แล้วก็ทำกิจกรรมแบบ interactive ได้ที่นี่ด้วย แต่ตอนนี้เที่ยวแบบ VirsualTour ไปก่อนละกันนะคะ นอกจากนี้นะคะ Google Art and Culture เขาก็ยังเอาใจสายรักธรรมชาติด้วยนะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยร่วมมือกับอุทยานแห่งชาติที่อเมริกาถึง ห้า แห่งค่ะ คือต้องบอกว่าภาพสวยมาก แล้วก็เสียงบรรยากาศรอบตัวเนี่ยคือแบบชัดมากสมจริงมากนะคะ เริ่มต้นเราจะได้เห็นภาพพรีวิวของแต่ละสถานที่ที่เราเลือกไปก่อนนะคะ ภาพเนี่ยก็เป็นภาพมุมสูงถ่ายจากโดรนนะคะ เป็นภาพมุมกว้างที่บอกเลยว่า ถ้าไปเองอ่ะยังยากเลยนะคะที่จะได้เห็นภาพสวยๆแบบนี้ แล้วถ้าใครไปคนเดียว เอ้ยก็อาจจะเหงาหรือว่ากลัวหลงทางอะไรเงี้ยไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว เพราะว่าเขาเนี่ยมีคนคอยให้ข้อมูลนะคะ เดินตามเราไปด้วยทุกที่นะคะ มีตั้งแต่พายเรือคายักท่ามกลางภูเขาน้ำแข็งที่阿拉สกานะคะ เดินป่าในฮาวายค่ะสำรวจหินงอกหินย้อยนับพันปีนะคะ ดูดาวเด่นเต็มท้องฟ้ากว่า สามร้อยหกสิบ องศาค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งทริปก็คือการชมซากเรือจมใต้ท้องทะเลนับร้อยปีนะคะ ใครอยากจะไปเที่ยวทริปไหนอุทยานไหนนะคะ เดี๋ยวไมค์ขึ้นลิงก์ไว้ให้ที่ description box ด้านล่างนี้เลยนะคะ อีกหนึ่งแพลตฟอร์มการท่องเที่ยวแบบออนไลน์ค่ะ เมื่อกี้เป็นแบบ VirsualTour ใช่ไหมคะ มันมีอีกหนึ่งแบบค่ะ นั่นก็คือแบบที่เป็น live stream ถ่ายทอดสด มีการร่วมมือจากแอปพลิเคชันชื่อดังที่ตอนนี้ดังไปทั่วโลกเลยนะ นั่นก็คือแอปพลิเคชัน TikTok นะคะ ร่วมมือกับเว็บไซต์หนึ่งของจีนค่ะ ที่ชื่อว่าเว็บไซต์ kuaishou dot com นะคะ ซึ่งสถานที่ท่องเที่ยวเนี่ยก็จะเริ่มที่เมืองจีนก่อนค่ะ อย่างหางโจว ซีอัน มาเก๊านะคะ และไฮไลท์ของการร่วมมือระหว่าง Kuaishou กับ TikTok นะคะ ก็คือการพาเราไปชมในสถานที่ที่ไม่เคยเปิดเผยที่ไหนในโลกมาก่อนนะคะ ก็คือการพาไปชมภายในพระราชวังโปตาลาที่ทิเบตนั่นเองค่ะ โห ปิดท้ายกันที่ประเทศไทยนะคะ ประเทศไทยของเราก็มีการพาเที่ยวแบบออนไลน์เหมือนกันค่ะ คือการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือว่าทททนะคะ เขาก็มีการพาเที่ยวแบบ live Facebook ค่ะ คืออยู่ในเพจที่มีชื่อว่า Amazing Thailand นะคะ เขาก็จะมีการตั้งกล้องถ่ายทอดสด อยู่ในสถานที่ท่องเที่ยวหลักๆสำคัญสำคัญในประเทศไทย หมายว่าเขาก็พยายามจะกระจายไปให้ทั่วทุกจังหวัดนะคะ แต่ตอนนี้ที่หมายเห็นก็จะมีเชียงใหม่ มีเกาะสมุยพัทยาชลบุรีอะไรแบบนี้ค่ะ ใครอยากดูไลฟ์นะคะ ติดตามไลฟ์ต่อๆไปก็เข้าไปกดไลค์กดติดตามกันได้ที่เพจ Facebook Amazing Thailand ไลฟ์ครั้งหน้าจะได้ไม่พลาดกันค่ะ ช่วงนี้ก็ต้องขอขอบคุณเทคโนโลยีนะคะ ที่ทำให้การอยู่บ้านเพื่อช่วยชาติของเราเนี่ยไม่น่าเบื่อขนาดนั้นค่ะ ก็เอาช่องทางต่างๆที่มาเอามาฝากทุกคนวันนี้นะคะ ลองไปเที่ยวแบบออนไลน์กัน ก็อาจจะได้บรรยากาศที่แตกต่างกันไปอีกแบบนึงนะคะ แล้วก็ดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองให้แข็งแรง แล้วก็เราจะผ่านสถานการณ์ของโควิด สิบเก้า นี้ไปด้วยกัน แล้วเดี๋ยวไว้ไปเที่ยวกันจริงๆนะคะ